สวัสดีครับ
สวัสด
สวัสดีครับ
ี
วันนี้เราก็มีนี่ Monster High มา review เหตุการณ์ให้ดูอีกแล้ว ซึ่งเป็น
อ่ะฮะ
อีกรุ่นหนึ่งที่ออกมาพร้อมๆกับเซตบูยอกเลย
มาด้วยกัน
นั่นก็คือเซตของ Freak du Chic นั่นเองนะครับ ซึ่งวันนี้ได้นำมา
เออ
review ให้ดู 3 ตัวเหมือนกันนะฮะ
สามแบบ อือฮึ
ซึ่งเอาตัวไหนตัวแรกดี
ตัวนี้ชอบตัวนี้
ตัวนี้ก่อนตัวนี้คือสวยออกมาปังมากเป็นโทรไลน์
เนาะ คนละลาย
รุ่นแรกเลยที่ทำผมแบบเป็น swan ผมมาเป็นลอนๆนะครับ
เอ อ คือไม่ต้องไปดัดเอง
ใช่ไม่ต้องไปดัดเองนะฮะ แล้วก็มีหมวกมาด้วยซึ่งในเซตเนี้ยก็จะคล้ายๆกับพวก circus
อ่ะฮะ เป็น circus
เป็น circus แบบว่า
เป็นละครสัตว์ใช่ไหม
ใช่
เออ
จุดเด่นแล้วก็อะไรของรุ่นนี้มันก็จะมีตัวละครใหม่ขึ้นมาหนึ่งตัวก็คือไอตัวสูงๆอ่ะ
ใครอ่ะ
ตัวยักษ์
อ๋อตัวใหญ่
แต่ว่าตอนนี้มันเป็น pre-order อยู่ที่อเมริกาก็คือยังไม่ได้มาตอนนี้ใช
ๆยังไม่มาเนาะ
่ ก็คือโทรไลน์นะก็จะมีผมเป็นไฮไลท์สีม่วง
อ่ะฮะ
อ่ะฮะ อันนี้กระโปรงเป็นแบบนี้ ตัวนี้จะเป็นอะไรเขาเรียกว่าอะไรเนี่ย
น่ารักเนาะ
Scare Devil
without
Without Fear
fear คือไม่กลัวเหมือนแบบ เหมือนทำไปเลยโดยที่แบบไม่ต้องกลัวอะไรอย่างงี้มะ
อ๋อ เป็นมันอาจจะเป็น
ใช่ไหมเหมือนแบบความกล้าอะไรอย่างงี้ปะ
เออก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้เหมือนกัน
เพราะว่าก็ยังไม่ได้ดูการ์ตูนการ์ตูนยังไม่ออกมาหรือเปล่าใช่
ใช่
แล้วก็ตัวนี้จะมาพร้อม คือน่ารักมากไอตัวร่มที่ให้มานะ ก็จะเป็นคล้ายๆกับร่มของแดคิโลล่าแต่ว่าจะเป็นร่มมีหูแมวด้วย
อ่าฮะ แบบน่ารัก
ใช่ น่ารักมาก ปากสีแดงรองเท้าก็สวยนะ นี่ส้นรองเท้าเป็นแบบนี้ มันคือเหมือนเป็นไอเนี้ยจักรยาน
เออเป็นแล้วเหมือนเป็นกองด้วยใช่ปะเป็นเหมือนเป็นกองปะ
จักรยานไต่เชือกเปล่า
ใช่ไหมเออเหมือนกองแล้วก็คือเหมือน
เหมือนเป็นกองอะเนาะ ไอ
เวทีหรือเปล่า
อ๋อเป็นเวท
ใช่ไหม
ีเออเออเออใช่ใช่
แล้วก็ปั่นจักรยานบนเวทีอ๋อไอี
เป็นจักรยานเวท
จักรยานเดียวแล้วก็ถือร่ม
เอออย่างเงี้ย
หรือเปล่า
คิดไปเอง
คิดไปเองเออ
คิดไปเอง
อันนี้กล่องก็จะเป็นกล่องรุ่นแบบใหม่ก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ
น่ารัก
มี stand อยู่ตรงนี้
เขา match สีสวยนะจริงๆแล้วอะ
ใช่ match สีสวยก็คือเซตนี้โทรไลน์ก็จะมีปกติจะเป็นสีดำแล้วก็ม่วงแล้วก็แดงเอ้ยสีดำส้มแดง
อืม
แต่ว่าอันนี้ก็คือใช้สีม่วงเนี่ยเข้ามาแซมด้วย
อืม อ่าฮะมันดูตัดกันดีความรู้สึก
ใช่แล้วก็อันนี้คือ paint หน้าก็จะออกแนว circus แนวแบบว่า
มีแบบขนตาล่างขนตาล่าง
ใช่มีขนตาล่างแล้วก็มีจุดๆๆด้วยคือแสดงว่าเซตนี้inspire
จุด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 ได้มันแต่งหน้า
มาจากอะไรนะมาดามมด
อะไรอะ มาทำมวยกับตุกกี้
เอ๊ะ
<laughs> ไม่ใช่
ไม่น่าใช่โอเคมาต่อตัวต่อไปดีกว่า
ไม่ใช่ละ จ้ะ
ตัวนี้ถือว่า
จีน่าหลง
จีน่าลองเออหลงก็ได้ลองหรือหลงก็ได้นะฮะซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นจีน่า
<laughs> อ่ะเดี๋ยวเป็นจีนๆเนาะ
Fire Daughter of the Chinese Dragon ก็คือ
อ่าฮะมังกรจีน
มังกรจีน ตัวสีทอง อันนี้ก็คงจะรู้กันอยู่แล้วน้องๆก็คงจะรู้จักกันอยู่แล้วเนาะแต่
ตัวสีทองเนาะ เอออันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้คือไฟคือสามารถแบบพ่นไฟเพราะนางเป็นนี่ไง
อ่อน นึกว่าสาหร่ายตอนแรก
อ่ะ fiery hot axe ก็คือเป็นแบบว่าโชว์พ่นไฟฟู่แต่ไฟเป็นสีเขียวนะ
อ๋อแบบมาโชว์พ่นไฟ เออ
คือจะบอกว่าจีน่ารุ่น
เหมือนสาหร่ายมาก
จี ฮะ สะอ๋อพ่นอ๋อจริงๆแล้วไม่ได้พ่นไฟจริงๆแล้วกินสาหร่ายอ๋อเนี่ยดูดูดูคือสรุป
กินสาหร่าย มันเหมือนจริง
อ๋อไม่จริงๆน่ะ คืออันที่อันนี้ไม่ใช่เป็นพัดนะ
ๆเป็นพัดเหรอ อ่ะเป็นไรอ่ะ
เป็นไอเนี้ยเป็นสาหร่ายแท่ง
อ๋อ
นึกออกไหมเออแล้วนางก็กินสาหร่าย
แล้วก็หยิบออกมาแล้วก็กินอ๋อเข้าใจละ
แล้วกิน เอ๊ะน้อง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 ที่ดูอยู่คือจะเข้าใจผิดใช่
ไม่ใช่ น้องเริ่มงงน้องก็จะเอาไปกินด้วยไม่ใช่
ไม่ใช่คือมันเป็นไฟสรุปก็คือมันเป็นพัดไฟแล้วแหละวัน่นั้นก็พ่นไฟเพราะว่ามังกรสามารถพ่นไฟได้ก็คือถ้าเกิดน้องๆเคยดูในรุ่นของScary
เออเป็นฝาใช เออ มันไฟได้
City of Light
อือฮึ
มันจะมีตอนหนึ่งที่ว่าจีน่าหยิบดาบออกมา แล้วก็
อ่ะฮะ
พ่นไฟใส่ฟุแล้วก็เอาดาบ
อ๋อ
มาทำเป็นในเนี่ยเข็มขัด
เป็นเข็มขัด
ใช่เพราะฉะนั้นคือจีน่าเนี่ยจะสามารถพ่นไฟได้นั่นเอง
เหมือนนางก็เลยไขต่อเนาะ
ใช่ แล้วก็ผมจะมีไฮไลท์ปกติแล้วเนี่ยจีน่าจะไฮไลท์ระหว่างเขียวเข้มกับเขียวอ่อน แต่ว่ารุ่นเนี้ย
อ่าแล้วก็มีสีดำด้วยเนาะ
จะมีสีดำแล้วก็สีแดงด้วย
สีดำ
ซึ่งบอกเลยว่ารุ่นเนี้ยหน้าม้าปังมาก
อืม ไหนดูสิ
เห็นไหม
กระปังเจง
ดูคือหน้าม้าแน่นมาก ใช่ แล้วก็
อะไรอ่ะ
ชุดก็จะเป็นแบบนี้ประมาณนี้ ก็จะมี texture ของการเป็นไฟเนาะ
สวยอยู่เนาะ เออ
ดูเป็นไฟเนี่ยเห็นไหม มีตรงนี้ด้วยเขาเรียกว่าอะไรนะ
อืม แผงคอกองคอ
แผงคอ ทำไมเรียกแผงคออีกแล้ว
<laughs> เดี๋ยวเรียกอะไร
คือเหมือนไฟเป็นไฟลุกออกมาสีแดง
มัน ไฟลุกออกมาอย่างเงี้ย
คือสวยมาก แล้วก็อันนี้คือขนตาล่างเป็นแบบนี้ นี่
ขนตาล่าง
ถ้ามองไม่ดีอาจจะเหมือนร้องไห้อะ
แต่เหมือนร้องไห้
ไอที่คาดผมก็เป็นเหมือนไฟ
เป็นมาสคาร่าไหลเงี้ยเหรอ
เป็นมัสคาร่าไหล แล้วก็แต้มจุดๆด้วย
ฝนตก
ฝนตก ไม่ใช่ อันนี้หางก็เป็นหางแบบปกติทั่วไปแล้วก็รองเท้า
เออหาปกติทั่วไป
รุ่นนี้ก็รองเท้าสวยนะ
รองเท้าสวยรองเท้าสวยใช่
ตัวนี้รองเท้าใสด้วย ใช่ รองเท้าเหมือนเป็นแบบไฟอ่ะ เนี่ยดูรองเท้าเหมือนไฟลุก
ไฟเยอะ
คือชอบมากเลยหนึ่งเลยว่า
เนาะ
ชอบตรงที่ไม่ได้ใช้โมเดิมอ่ะ
อ่าฮะอ่าอ่าอ่า
นึกออกไหมคือทั้งตัวเนี่ยออกแบบแล้วก็คิดโมมาใหม่ทั้งหมดเลยใช่
ดูใหม่ จริงจริง
อันนี้ก็คือกล่องข้างหลังนี่ stand อยู่ตรงนี้
จีน่าหลง
เช่นกันจีน่าหลงมาถึงตัวสุดท้ายกันดีกว่า
ติงลูกสาวตุ๊กแก
จริง ไม่ใช่ตุกกี้
ไม่ใช่
เอ้ยไม่ใช่
เฮ้ยไม่ใช่ไปกันใหญ่แล้ว
เป็นอะไรนะ Daughter of the Swamp Monster หรือผีหนองน้ำนั่นเองนั่นก็คือ
สแวมมอนสเตอร์ พี่หนองน้ำ
Honey Swamp นั่นเอง บอกเลยว่า Honey คือปกติ Honey ก็ผมมีแล้ว แต่อันนี้คือปังมากนางมัดจุกสองแกะ
ผมแบบ นี้เออ
เนี่ยดูดิ เห็นว่าเป็นแกะ
เป็นอย่างนี้
นี่คือนางเป็นแกะนะนางไม่ใช่
ก็เหมือนใส่ afro เลยอ่ะ
ผีหนองน้ำสรุปแล้วอะนางเป็นแกะ
ไม่ใช่สีของนะ อ๋อเป็นผีแกะ เอ๊ะ
ไม่ใช่เป็นผีหนองน้ำถูกแล้วแต่มัดแกะ
ไม่ใช่ล่ะ มัดแกะเนาะ
ก็คือ เหมือนกันเนาะพวกชุดอะไรก็จะเป็นประมาณนี้
อืม
นางเล่นอะไรอ่ะ no string attached อ๋อไอ้นี่
อะไรอ่ะ หมุนหมุนเหรอ
ไม่ใช่ไอเขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนพินอคคิโออ่ะ
ตุ๊กตาเหรอ
เหมือนตุ๊กตา
ป้า
ใช่เหมือนเป็นตุ๊กตาหน้ารถ
หุ่นเชิด
ไม่ใช่
หุ่นเชิดเหรอหุ่นเชิดมีคนบอกมาเมื่อกี้ได้ยิน
หุ่นตุ๊กตาหุ่นเชิดเนี่ยเป็นประมาณเนี้ย นี่ไงเราก็ได้ยินเมื่อกี้
<laughs> เนาะ
ใครก็ไม่รู้
มันอาจจะเป็นเสียงตะโซ่อะ
ใช่
เนาะ
น่ารักมากๆเลยก็คือนี่ไงมันจะมีเชือกล้ออยู่ที่แขนเห็นไหม
อ๋อน่าเป็นหุ่นเชิด
ใช่แล้วปากนี่ปากแซบปากแซบ
ปาก ปากสองสีเหรอ
ปากสองสี
เอ
ปากแซบแล้วก็
อ แต่ดูแกแอบเหมือนตุ๊กแกจริง
เหมือนตุ๊กแกไหม
ความรู้สึกนะเพราะ
เฮ้ยแต่สวยนะ
แต่สวยนะแต่มันสวย
สวยมากสวยมาก
เป็นในแง่ที่ดีไง
ข้างบนหัวก็เป็นเหมือนคล้ายๆมงกุฎปะ
อะไรอ่ะ ไม่มีบอกเลยข้างหลัง
เนี่ยมันคืออะไรอ่ะ
มันไม้แขวนเสื้อ
มันก็คือไอ้ไม้อ๋อ
ไอ้นี่ไงที่แบบไอ้นี่ของนายอย่างเงี้ยที่เหมือนแบบ
แสดงว่าถ้าเกิดเอาเชือกเนี่ยขึ้นไปลอยได้หรือเปล่า
ไม่แน่ใจเนาะ
ใช่เนี่ย
ได้ใช่ไหม
ใช่มันเอาเชือกตรงเนี้ยไปร้อยกับไอ้ของข้างบนหัวเนี่ยแล้วก็ถือห้อยอย่างนี้ไง
อืม อ๋อ
นี่ไงนึกออกไหมแล้วเราก็จะเล่นเหมือนนางก็จะเป็นเหมือนตุ๊กตาที่แบบ
เหมือนเราก็เล่นนางอีกรอบนึงซะ
แต่ ว่านางก็ไม่ขยับไง
อ๋อก็ไม่ขยับ
ใช่นางก็จะคือพอเล่นพอดึงขึ้นอย่างนี้ปุ๊บแขนที่อยู่อย่างเงี้ยมันก็จะขึ้นมาอย่างนี้คือแค่นั้น
อืมแล้ว แค่นั้น แค่นั้น
เออ นี่ไงเพราะว่านางมีไม้ด้วยเห็นไหมแล้วก็มีไม้ตรงนี้เพราะว่าในรูป
อ๋อมีไม้ของนาง แอบเหมือนริบบิ้นเลยเนาะสวยดีอ่ะ
ในรูปตรงนี้มันไม่มีข้างบนหัวใช
มันไม่มีหัวมันก็คือมัน่ดึงขึ้นไปแล้ว
ใช่รองเท้าก็จะเป็นรองเท้าบูทซึ่ง
สวย
อันนี้ เป็นการผสมระหว่างเป็นสีทึบกับตรงส้นอ่ะเป็นแบบสีอ่อนๆเป็นแบบใสๆใช่นี่ไง
หรอ เอ้ยสวยเออเออเออเป็นสีอ่อนจริงด้วย
โอ้สวยมากโอ้
บูก็ทำใหม่นะไม่ได้เอาของ
นี่ ไม่ได้ใช่ไม่ได้ก๊อปของโมนของรุ่นอื่นมานะก็คือเป็นของรุ่นนี้เลยโดยเฉพาะนี่ประมาณนี้เลย
ก๊อปมานะคะ อื่นมา แต่เสื้อผ้าสวยรุ่นเนี้ย
ใช่อันนี้ก็จะมีตัวโรเชสวยมากๆเหมือนกันจะมาพร้อมกับ
อืม
playset แล้วก็มีตัวอะไรอีก
อืม
มียักษ์ก็แหละแล้วก็มีแฟรงกี้
อืมเออแฟรงกี้
แล้วก็ตัวอะไรอีกไม่มั่นใจเพราะเดี๋ยวไอ้พวกนี้มันชอบออกตัวใหม่ๆมาอีก
ไม่รู้อ่ะ มันชอบตามมาแบบไม่บอกเราอ่ะ
ใช่มันจะตามมาแบบไม่บอกโอเคก็คือถ้าเกิดมาอีกเราก็จะมารีวิวให้ดูอีกนะจ๊ะไว้เจอกันในเทปหน้าวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย
เออก็บึบมาเอง รีวิวมาอีก บ๊ายบาย